ล่าสุดนี้เพจดังออกมาเปิดเผยค่ะว่าสาวแอฟทักษอรคบกับใครกันแน่ต้องบอกว่าคำใบ้ครั้งนี้ชัดมากค่ะแอฟทักษอรหลังจากที่หลายคนติดตามนะคะแล้วก็เชียร์ทั้งคุณพ่ออย่างทิมพิธาแล้วก็นักแสดงรุ่นน้องอย่างนนกุลค่ะล่าสุด สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานี้นะคะเพจชื่อดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดออกมาเคลื่อนไหวแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกระแสจิ้นค่ะโดยงานนี้เจ๊มอยร้อยแปดบอกว่ายังคงมีคนถามตลอดว่าพี่แอฟเนี่ยคบกับใครกันแน่ระหว่างนนกุลกับพี่ทิมพิธางานนี้เพจเจ๊มอยบอกว่ามึงแม่แอฟเนี่ยไม่ได้บอกใครเลยนอกจากคนสนิทแม่จริงๆเท่านั้นที่จะรู้อาจจะเป็นเพราะแม่เนี่ยอยากจะเป็นแบบว่าค่อยเป็นค่อยไปใครจะจิ้นกับนนกุลจิ้นกับพี่ทิมแม่ก็ไม่ติดใครมีความสุขกับการเชียร์ของนนกุลก็ยินดีใครจะฟินกับพี่ทิมก็ตามสบายส่วนเรานั้นเท่าที่รู้ก็คือคนไหนที่อยู่กับเราในยามทุกข์และสุขก็คนนั้นแหละเรื่องอายุไม่ใช่ประเด็นสำคัญเพราะวันนี้แม่มีพร้อมทุกอย่างแล้วเหลืออย่างเดียวก็คือคนที่เคียงข้างแม่และจะต้องเป็นคนที่ฮิวใจแม่ได้ดีแค่นั้นเองแม่งานนี้ต้องบอกว่าหลายคนได้ยินคำใบ้แบบนี้เนี่ยออกกันเลยทีเดียวค่ะจะใช่คนที่ทุกท่านหมายถึงหรือไม่รอติดตามค่ะ